สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆแฟนเพจค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AEY Auto นะคะ วันนี้นะคะเอพาทุกท่านนะคะมาพบกับนี่เลยค่ะ รถนะคะจิ๋วสายโหด พร้อมด้วยรถ Volk Beetle นะคะ รถน่ารักที่เหมาะกับคนที่น่ารักนะคะ พร้อมด้วยแคมเปญสุดพิเศษเลยค่ะสำหรับช่วงปีใหม่นี้นะคะ ท่านใดที่กำลังหารถเพื่อไปท่องเที่ยวหรือหาของขวัญให้กับตัวเองมาได้เลยนะคะ เรามีจัดรายการกันนะคะสำหรับ Mini GP เพียงแค่ 4 คันเท่านั้นท่านสามารถมาเลือกเลขได้นะคะ ได้ตามใจท่านเลยนะคะ และก็เป็น Volk Beetle อีก 2 คันค่ะที่จัดรายการนะคะ ทั้ง 2 รุ่นนี้รับไปเลยค่ะ ส่วนลด 100,000 บาทนะคะ และนอกจากส่วนลด 100,000 เดี๋ยวพาไปชม Beetle ด้วยอาราคานะคะ ส่วนลด 100,000 และแถมฟรีประกันภัย 1 ปีนะคะสำหรับ Volk Beetle นะคะมีให้เลือก 2 สีค่ะ และก็เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ เป็นชุดแต่งนะคะอะไร อะไรล่ะอย่างนี้ดีกว่าจำง่ายๆ ชุดแต่งอะไรไม่ใช่ชุดแต่งอะไรนะคะ ก็ สำหรับ Beetle ค่ะก็จะมีให้เลือก2สีสีแดงนะคะ หรือว่าสีส้มนะคะ ตัวนี้เนี่ยตอนนี้สำหรับ Volk นะคะต้องพูดเลยค่ะสำหรับตัว Beetle เต่าเนี่ยนะคะก็คือได้มีการยุติการผลิตไปแล้วนะคะ แต่ของเราเนี่ยเรายังรู้ว่าลูกค้ายังเป็นที่ต้องการอยู่นะคะ เรามีเหลือเพียง2คันสุดท้ายเท่านั้นนะคะที่ มีมาให้ท่านได้เป็นเจ้าของก่อนใครนะคะท่านไม่อยากได้มือสองเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าซื้อใหม่ป้ายแดงตอนนี้แคมเปญตัวนี้สุดพิเศษจริงๆนะคะว่าทำให้ท่านนะคะสำหรับ Beetle ดาวเพียงแค่ 300,000 นะคะและก็ 3,500 บาท 303,500 บาทนะคะ ก็คือสำหรับแคมเปญนะคะราคาปกติจะอยู่ที่ 2,690,000 บาท วันนี้ลดไปเลย 100,000 บาทนะคะเหลือราคาเพียงแค่ 3,590,000 นะคะและดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 300,000 กับ 3,500 รับรถไปเลยค่ะนะคะส่วนผ่อนนะคะก็จะสามารถผ่อนได้เดือนละ 43,000 นะคะ234 บาทนะคะ60 เดือนค่ะ หรือถ้าท่านจะเลือกดาว 25% นะคะก็รับไปเลยค่ะดอกเบี้ย 1.99 เดี๋ยวจะพากลับมาชมกันนะคะว่าชุดแต่งอะไรมีอะไรแล้วก็คันนี้มีดีอะไรค่ะ มาชมต่อนะคะสำหรับ Mini GP เช่นกันค่ะ 4 คัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆทักทายนะคะ รถเนี่ยคือจิ๋วน่ารักนะคะ จิ๋วรถจิ๋วรถแรง รถที่เหมาะสำหรับคนน่ารักนะคะค่ะเอาละค่ะสำหรับตัว Mini GP นะคะทุกท่านก็คงจะทราบดีนะคะว่ามันเป็นรุ่น Limited นะคะที่ผลิตมาเพียงแค่ 3,000 คันทั่วโลกเท่านั้นนะคะ 3,000 คันทั่วโลกนี่คือรวมทั้งพวงมาลัยซ้ายและพวงมาลัยขวา และทั่วราชอาณาจักรเลยนะคะก็จะมีพวงมาลัยขวาเพียงแค่ 575 คันนะคะ 575 คันนี้คือจำหน่ายนะคะทางฝั่งเอเชียที่ขับพวงมาลัยขวานะคะเพราะฉะนั้นในเมืองไทยเรามีเพียงไม่ถึง100 คัน ซื้อไปเก็บซื้อไปสะสม ซื้อไปแข่งได้เลยนะคะเพราะว่าตัวนี้มันพัฒนามาสำหรับในเรื่องของการแข่งทางตรงด้วยนะคะสำหรับมินิตัวนี้นะคะ Mini GP เนี่ยจิ๋วสายโหดนะคะแรงม้า 306 แรงม้าต้องพูดเลยค่ะว่า เป็นมินิที่แรงที่สุดแล้วนะคะสำหรับ ที่ผลิตเคยผลิตมาอย่างนี้แล้วกันนะคะและราคาค่ะจากเดิม 3,609,000 นะคะลดไปเลยค่ะ 100,000 บาทนะคะและแถมฟรีประกันภัย 1 ปีเดี๋ยวจะพาชมนะคะว่ามีเลขอะไรบ้างที่เหลือให้ท่านจับจองนะคะก็คือตัวนี้เราทำแคมเปญนะคะให้ดาวต่ำได้ด้วยนะคะดาวเพียงแค่ 453,500 บาทนะคะและก็สามารถผ่อนได้นานถึง 60 เดือนค่ะท่านใดสนใจยังไงรีบจับจองมานะคะจากราคา 369 วันนี้จัดรายการเหลือเพียงแค่ 3,590,000 บาทนะคะเฉพาะแค่ 4 คันเท่านั้นเอาละค่ะเรามาชมกันนะคะว่ามีเบอร์อะไรให้ท่านเลือกค่ะสำหรับ Mini GP นะคะ เป็นเบอร์ 0760 ถามว่าเบอร์นี้มันคืออะไร มันเป็นเบอร์ของสมมุติว่ารถทั้งหมดเนี่ยเขาผลิตไม่ใช่สมมุติเรื่องจริงค่ะ <laughs> ค่ะเขาผลิตมาทั้งหมด 3,000 คันนะคะ เป็นตัว number ของคันที่ผลิตว่าเป็นคันที่เท่าไหร่นะคะสำหรับคันนี้เป็นคันผลิตที่ 760 นะคะคันนี้ และคันนี้เป็นคันผลิตที่ 2059 2059 ค่ะ เอาละค่ะมาชมต่อนะคะ และคันนี้นะคะเป็นคันผลิตที่ 1834 ค่ะ 1834 นะคะและคันนี้ค่ะเป็นคันผลิตที่ 1902 นะคะค่ะตัวนี้นะคะรอเลยนะคะ ค่ะก็สำหรับ Mini GP นะคะก็มีการออกแบบมานะคะตัวนี้ทำให้มันโหดมากขึ้นเลยนะคะสำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ไวรัสโควิดระบาดนะคะก็ต้องบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะว่าเราเนี่ยจะเปิดทำการถึงวันที่ 29 ธันวาคมนี้และเปิดกันอีกครั้งหนึ่งคือวันที่ 20 มกราคมค่ะ 64 นะคะก็คือทำไมถึงหยุดยาวขนาดนี้เหตุผลเพราะว่าเอ๋บอกเลยนะคะว่า ในช่วงที่เราปิดปีใหม่นะคะพนักงานเราอาจจะมีการกลับบ้านกันนะคะและเอ๋เห็นว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของโควิดระบาดนะคะเราก็เลยคิดว่าให้พนักงานเนี่ยคือกลับมาแต่ให้กักตัวอยู่ที่บ้าน 15 วัน และเราจะใช้วิธี FaceTime คุยกันกับพนักงานทุกคนว่าคุณอยู่บ้านจริงไหมนะคะเพราะฉะนั้นพอเปิดขึ้นมาเนี่ยโชว์รูมเราก็จะปลอดภัยเพราะว่าในช่วงปีใหม่เอกก็ห่วงนะคะห่วงทุกคนที่จะต้องเดินทางกันนะคะช่วงนี้ยังไงก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะคะค่ะก็ขอทำนายเลยแล้วกันนะคะสำหรับ ทุกๆราศีเลยนะคะสำหรับปี 64 นี้นะคะก็ต้องบอกเลยนะคะสำหรับปี 64 นี้นะคะทุกคนมีเกณฑ์ที่จะสบายมากนะคะสบายทุกคนนะคะได้นอนหลับอยู่บ้านสบายนะคะทุกคนนะคะเพราะว่า ทุกราศีเลยดีกว่าค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้นอนอยู่บ้านอย่างสบายนะคะถ้านอนอยู่บ้านนานๆเนี่ยโควิดไม่ติดแน่ค่ะแต่คุณจะติด บูโรแทนค่ะ <laughs> ค่ะนะคะ คุณจิ๊บเป็นอะไรคะ <laughs> ค่ะเอาละค่ะนะคะก็ระมัดระวังตัวด้วยนะคะก็สำหรับพนักงานเราก็ จะดูแลกันไปอย่างเงี้ยนะคะก็ มาที่โชว์รูมเราก็จะมีมาตรการฆ่าเชื้อถ้าสำหรับลูกค้านะคะใครที่อยากมาชมรถช่วงนี้แวะกันเข้ามานะคะสำหรับช่วงวันหยุดเนี่ยเราก็จะมีมาตรการในเรื่องของการส่งมอบรถโดยเอเดลิเวอรี่นะคะก็ช่วงนี้ต้องบอกทุกท่านเลยค่ะว่ารับรถเนี่ยขออนุญาตนะคะว่าเราจะไม่ได้ไปส่งเองนะคะจะใส่สไลด์เหมือนเดิมเพื่อเป็นการป้องกันซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่าตอนนี้มันระบาดกันหนักมากนะคะเกือบไปหลายๆจังหวัดแล้วกรุงเทพก็มีนะคะก็คืออย่างวันนี้เราจะมีไปส่งลูกค้าเหมือนกันลูกค้าก็ยังบอกว่าไม่ต้องมาดีกว่าเดี๋ยวว่าให้โควิดซางแล้วเราค่อยมาเจอกันแบบ กระชับมิตรกันดีกว่าตอนนี้ถ้าเจอกันก็ <laughs> ต้องมานั่งระวังกันอีกนะคะค่ะเอาละค่ะนี่เลยค่ะสำหรับ Mini GP คันนี้นะคะหน้าตาออกแบบมานะคะให้มีการโหดมากขึ้นนะคะสีเป็นสีพิเศษสำหรับรุ่น GP ค่ะ มาด้วยหลังคาสีจะเป็นสีออกเงินเงินนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างค่ะ ก็จะเป็นสีเดียวกับหลังคานะคะตัวนี้แต่ว่าที่มันหล่อมากมายนั่นก็คือตัวสปอยเลอร์หลังนะคะตัวนี้เนี่ยนะคะออกแบบมาเพื่อให้มีรถเนี่ยมีการเกาะถนน ได้ดีมากขึ้นนะคะสำหรับตัว GP ตัวนี้สายโหดนะคะจิ๋วสายโหดค่ะ306แรงม้าขับไปไหนมาไหนเห็นเขาจิ๋วแบบนี้ระวังนะคะอย่าไปวัดกับเขานะคะท่านวิ่งไม่ทันแน่นอนนะคะ306แรงม้าและรถตัวนี้มีการทำออกมาให้น้ำหนักเบานะคะค่ะซึ่งจะมีคานมีแค่2เบาะ2ที่นั่งนะคะมีคานกันกระแทกนะคะเป็นตัวระบบ safety ความปลอดภัยเอาละค่ะเราไปดูข้างในกันต่อนะคะว่าเป็นยังไง ดูไฟนะคะตรงนี้ ไฟเขาทำออกมาเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ธงชาติอังกฤษเนาะค่ะนะคะปลายท่อค่ะแม็กค่ะก็จะเป็นชุดแต่ง GP นะคะ ดูเบาะค่ะเบาะก็ทำออกมาให้สปอร์ตนะคะเป็นเบาะของชุดแต่ง GP เลยนะคะให้มีการโอบกระชับกับตัวนะคะในกรณีที่ขับขี่แบบเร็วๆเข้าโค้งอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่หลุดออกจากเบาะนะคะลองฟังเสียงกันนะคะบอกเลยค่ะว่าคันนี้จิ๋วนะคะแต่เสียงไม่ธรรมดาเลยค่ะ ไม่ค่ะ นี่เลยค่ะ ปุ่มสตาร์ท เห็นไหมคะเสียง บอกแล้วไม่ธรรมดา เอาแล้วนะคะลองฟังดูค่ะ เดี๋ยวนะคะอาจจะต้องวอร์มนิดนึง มันมีโหมด GP ด้วยนี่นา โหมด GP อยู่ตรงไหน จำไม่ได้มันจะมีโหมด GP อยู่ โหมด GP อยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวนะ โอเค ช่างกล้องฉันด้านนี้ค่ะ เอาละเดี๋ยวมาดูภายในก่อนนะคะมันจะมีโหมด GP ด้วยที่ใส่โหมดออกมาแล้วให้เสียงเนี่ยมันเบิ้ลดังขึ้นนะคะเดี๋ยวเปิดให้ฟังค่ะเดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึงนะคะก็สำหรับคันนี้นะคะนอกจากตัวเลขหมายเลขที่ติดข้างรถแล้วนะคะหมายเลขก็ยังจะมีติดตรงคอนโซลด้วยนะคะว่าคุณขับรถคันผลิตที่เท่าไหร่นะคะนี่เลยค่ะก็ต้องพูดเลยค่ะว่ามันเหมาะกับเป็นรถที่สะสมนะคะแล้วก็มีความคล่องตัวสูงนะคะเอก็เอาไปขับมาคันนึงก็รู้สึกว่ามันแบบว่าเวลาขับขี่เนี่ย ชวบชวบชวบเนี้ยมันได้ไวมากขึ้นจริงๆนะคะแล้วมันได้เสียงของเรื่องความสะใจด้วยนะคะเสียงมันเนี่ยใช้ได้เลยเอาละค่ะนี่ก็คือออปชันของเขานะคะหน้าจอนะคะก็ การทำงานทั่วไป นี่เลย สวัสดีเพื่อนๆเคยมาทักทายค่ะ โหมด GP อยู่ตรงไหนเอ่ย เอาละค่ะนี่อ๋ออันนี้ นี่ค่ะ กดขึ้นมาปุ๊บนะคะมันจะขึ้นเป็นโหมด GP โหมดนะคะก็คือจะตัดระบบ traction control ออกนะคะนี่เลย ค่ะแล้วก็จะทำให้เสียงเนี่ยมีความกระหึ่มมากขึ้นค่ะโหมด GP กดตรงนี้นะคะ เอาละค่ะก็คือ traction control เนี่ยมันก็คือระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะของตัวรถยนต์แต่เวลาเราขับขี่สมมุติลงสนามแข่งนะคะเราจะต้องมีดิฟมั่งมีแบบเข้าโค้งเบิ้ลให้ท้ายสะบัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องเอาตัว traction control ออกนะคะค่ะเอาละค่ะลองฟังเสียงกันอีกรอบหนึ่งค่ะ ไงล่ะบอกแล้วค่ะว่าจิ๋วสายโหดจริงๆนะคะ ค่ะจิ๋วแต่แจ๋วค่ะนะคะก็ต้องบอกเพื่อนๆเลยใครอยากจะมาชมรถช่วงนี้นะคะเราเปิดกันถึงวันที่ 29 นะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะโชว์รูมเราเปิดถึงวันที่ 29 ธันวาคมนี้นะคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าก็ค่อนข้างเสี่ยงคือหลายคนบอกว่าคุณเอกคิดยังไงเอกที่เอกจะปิดโชว์รูมแบบนี้ ปิดไปเปิดอีกทีวันที่ 20 มันต้องมีผลกับธุรกิจ แน่นอนนะคะก็ทุกคนก็จะมองเป็นอย่างนั้นนะคะในเรื่องของ ธุรกิจอาจจะต้องมีผลกระทบบ้างนะคะแต่เอกก็ต้องบอกเลยค่ะว่า เอยอมที่จะให้มีการกระทบในเรื่องของธุรกิจนะคะแต่ว่า เป็นการที่หยุดเอว่ามันน่าจะหยุดอะไรได้นะคะถือว่าเป็นการช่วยประเทศได้อีกระดับหนึ่งนะคะในเรื่องของการหยุดการแพร่เชื้อนะคะกระจายเชื้อนะคะหยุดรับและแพร่กระจายอย่างนี้ดีกว่าค่ะไม่ใช่ทางเอยังไม่มีใครติดนะคะเพียงแต่ว่าแค่เป็นห่วงว่าถ้าเกิดว่าช่วงปิด ปีใหม่ลูกน้องกลับบ้านกันช่วงเดินทางช่วงอะไรต่างๆเราไม่รู้ว่าแต่ละคนไปเจออะไรมามั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราให้ลูกน้องกลับมาคือวันที่ 5 แล้วก็มีการ จ่ายเงินเดือนเต็มนะคะกดแฟตไทม์ดูกันทุกวันห้ามออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เปิดกันอีกทีวันที่ 20 จะได้สบายใจกันทุกๆคนก็คือไม่อยากให้ลูกน้องเจ็บป่วยด้วยนะคะไม่อยากให้ลูกค้า ต้องมีปัญหาด้วยนะคะก็คือเอว่านโยบายนี้น่าจะจบนะคะเพราะว่าบางครั้งการหยุดในเรื่องของธุรกิจนิดนึงนะคะแต่ว่าทำให้ลูกน้องเอ๋เนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการทำงานเพราะเขาคือฟันเฟืองในการเคลื่อนที่ของธุรกิจของเรานะคะเปิดมาจะได้เต็มร้อยกันทุกคนค่ะเอาละค่ะนี่เลยค่ะ Beetle นะคะต่อค่ะ ค่ะคันนี้นะคะเป็นสีส้มนะคะแล้วก็คันนี้เป็นสีแดงนะคะเลือกได้ดั่งใจท่านเลยนะคะชุดแต่งอะไรมีอะไรบ้างนะคะก็จะมีเป็นสเกิร์ตนะคะรอบคันค่ะ ค่ะแม็กขอบ19ค่ะ นี่ค่ะ อะไรหรือเรียกติดกันว่าเอ๊ะอะไรอ่ะ ชุดแต่งอะไร ชุดแต่งอะไรจ๊ะ อะไรค่ะนะคะนี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีดำนะคะกระจกข้างนะคะพร้อมด้วยสเกิร์ตข้างนะคะที่เป็นสีดำนะคะขอบล้อนะคะเป็นสีดำค่ะ แล้วก็สปอยเลอร์หลังนะคะจะเป็นสีดำตัดกันขึ้นมานะคะก็คือตัวนี้เป็นรุ่นท็อปของเขานะคะพร้อมด้วยสปอยเลอร์หลัง มีแต่งดำมาอีกเช่นกันค่ะนี่คือชุดแต่งของเขาไปชมข้างในกันนะคะเป็นรถ2ประตู4ที่นั่งนะคะ คันสีแดงเนี่ยข้างในก็จะเป็นเบาะสีดำแดงนะคะน่ารักน่ารักเก๋ๆนะคะราคาเบาๆใครกำลังจะดูของขวัญให้ลูกสาวให้แฟนนะคะก็คือคันนี้ก็คือถือว่าตอบโจทย์เพราะว่ารถมันกระทัดรัดนะคะขับขี่ได้อย่างคล่องตัวนะคะแล้วก็ สำหรับตัวนี้แรงม้าอยู่ที่150แรงม้าค่ะเครื่อง 1,400 ซีซีเทอร์โบนะคะตัวนี้ค่ะ มาลองดูซิคันนี้มีอะไร เนี่ยค่ะเบาะข้างหลังคือรถที่ต้องเรียนนิดนึงได้ยินไหมคะ รถที่ มี2ที่นั่งมี2ประตู4ที่นั่งจะเรียกว่ารถไม่เห็นแก่ตัวนะคะเพราะว่าสามารถที่จะเดินทางไปไหนมาไหนกันได้4คนนะคะเพราะรถสปอร์ต2ประตูส่วนใหญ่จะมีแค่2ที่นั่งเท่านั้นค่ะ ละค่ะ นะคะก็ออปชั่นก็จะเป็นแบบทั่วๆไปนะคะลายไม้ค่ะลายไม้จะเป็น Kevlar นะคะสีดำค่ะตัวนี้ก็คือจะรวมอยู่ในชุดแต่งของเขาเพราะว่าคันนี้มันจะเป็นรุ่นท็อปนะคะส่วนเบาะเนี้ยค่ะก็จะเป็นเบาะสีแดงนะคะอันนี้เป็นเบาะ two-tone ค่ะสำหรับคันสีแดงนะคะค่ะเบาะหลังก็นั่งสบายนะคะลองดูสิคะตรงช่วงนี้ เนี่ยค่ะช่วงระหว่างขาก็ยังนั่งสบายเป็นรถที่น่ารักมากบอกแล้วค่ะรถน่ารัก ก็จะเหมาะกับคนที่น่ารักนะคะ อย่าลืมนะคะบอกแล้วนะคะว่า ปีใหม่ปีนี้นะคะขอพยากรณ์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับปี 2564 นี้นะคะก็ทุกคนจะสบายกันค่ะนะคะได้นอนกันสบายที่บ้านทุกราศีเลยค่ะค่ะ มา เอาละค่ะพาชมสีส้มอีกคันหนึ่ง ข้างในค่ะข้างในสีส้มจะเป็นดำล้วนนะคะ Kevlar สีดำเช่นกัน ค่ะชุดแต่งอะไรเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ดาวเพียงแค่ 303,500 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจยังไงทักทายกันมาได้นะคะ เพื่อนๆทุกท่านนะคะ มีเฉพาะที่จัดรายการเพียงแค่ Beetle 2คันนะคะ แล้วก็ Mini GP นะคะ 4 คันเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจ ทักทายกันมาได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะ ที่จะซื้อ Alphard Vellfire เพื่อไปท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้ถ้าจะซื้อรถ ถ้าอยากใช้ช่วงปีใหม่ ท่านต้องรีบจับจองค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวไฟแนนซ์เนี่ยเขาจะหยุดทำงานกันแล้ววันที่ 25 นะคะ เดี๋ยวจะเซ็นไฟแนนซ์ไม่ทัน 25 ก็ อีกแค่ 2 วันเองนะคะ ถ้าจะจองยังไงรีบจองนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไฟแนนซ์ยังวิ่งไปเซ็นทันได้นะคะ จะได้รับรถไปใช้ปีใหม่กันนะคะ ค่ะ ยังไงก็วันนี้เราลากันเท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ ฝันดีไม่ใช่ฝันดีสิอ๋อฝันดีแค่ตอนกลางคืนนะคะ ฝันดีนะคะ ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ให้ทุกคนระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ถ้าสำหรับเอเนี่ยเอและสั่งให้ลูกน้องกินยาฟ้าทลายโจรกันตลอดนะคะ ดักเอาไว้ก่อนค่ะ เอาละค่ะลาเท่านี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนิสานสวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณเรกล้วย สวัสดีค่ะ คุณรัศลันปีหน้าผมต้องจัดเอาผ่าสีดำ1คันยินดีค่ะ ยินดีให้บริการนะคะ คุณแก้วมังกร FC ขอบคุณค่ะ คุณนงรถไฟฟ้าหรือน้ำมันรถน้ำมันค่ะเบนซินค่ะ คุณมิวหมูท้า สวัสดีทุกคนนะคะ ใครเข้ามาทักทายพี่กิติชัย สวัสดีค่ะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะทุกคน คันนี้เท่าไหร่คะคุณเอ๋คุณซาคันไหนคะ เอาละค่ะลากันจริงๆแล้ว อย่าลืมนะคะ รถน่ารักค่ะเหมาะกับคนน่ารักนะคะ